ไปนั่งทำอะไรกลางแดดกันเนี่ยฮะ ไม่ร้อนหรือไงเนี่ย
นับค่ะสี่
I'm perfect for you, and if you like me not driving with the windows down.
ไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจใจยังคงมองไปไม่มีหนทาง
넌 어딘가 묘해 뭔가 좀 이상해.
ถึงว่าสิทำไมหนาวจังเลย เพราะว่าเขาใช้แอร์กรีนี่เอง
ความฮาก็ยังมีความน่ารักของคู่นี้มาให้ชม เมื่อเจนนี่จะต้องถูกมดไต่ ซึ่งผู้อยู่เบื้องหลังของความแสบๆคันๆ ก็คือมิกที่คอยแกล้ง เอ้ย คอยช่วยทีมงานจับมดใส่ที่แขนเจนนี่ค่ะ
นั่นแหละ
ลูกมัน ตัวใหญ่ปั๊บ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 เลย
นี่จับไปก็ได้